หนึ่งในบุญที่เกี่ยวกับสุขภาพและการต่ออายุนั่นก็คือการสร้างหรือบูรณะสังขรณ์เจดีย์นั่นเองครับ ที่นี่อยู่ที่วัดป่าสว่างบุญเจดีย์500 ยอด ด้านหลังนี่คือเจดีย์500 ยอดสร้างตั้งแต่เมื่อปี 2548 ถึงเวลานี้ล่วงเลยมา 20 กว่าปีแล้ว ณ วันนี้ได้เลิกงามยามดีที่จะบูรณะสังขรณ์เจดีย์นี่ครับมี 500 องค์ที่เห็นบูรณะสังขรณ์หลวงพ่อครับ บุญกุศลที่ทำนุบำรุงเจดีย์เกิดบุญกุศลอย่างไรบ้างครับ
การทนุบำรุงหรือว่าการซ่อมแซมพระเจดีย์เก่าเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนว่ามีความเต็มพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์บางทีก็ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นเพราะว่าของที่เป็นถาวรวัตถุศาสนานี่เมื่อเราทนุบำรุงให้ดีเหมือนสภาพเดิมมันก็ทำให้เรานั้นกลับสู่สภาพเดิมก็คือความอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะทั้งธุรกิจการงานทั้งหน้าที่นะตลอดจนความเป็นอยู่ทำให้โรคภัยไข้เจ็บมันเบาบางลงไปได้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนเราทำของเก่าให้มันใหม่สมบูรณ์ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นวัตถุศาสนาเป็นศาสนาวัตถุซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเราเป็นอย่างนั้น